สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวธาตุไฟทุกๆท่านเลยนะคะ เมษสิงห์ธนู คลิปนี้นะคะ มาเช็คพลังงานความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ไม่ได้เช็คมาสักระยะสักพักหนึ่งแล้วนะคะ มาดูว่า ความรักของชาวธาตุไฟ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวธาตุไฟ ใครที่คุณกำลังได้เจอ สถานการณ์ความรักชาวธาตุไฟ เป็นอย่างไรเรามาดูกันนะคะ ว้าว Teddy Bear ชาวธาตุไฟ ใครบางคน ต้องการที่จะออกเดทกับคุณ ใครบางคน ใครบางคนจับจ้องมาที่คุณมากเลย แล้วก็ใครบางคนจะเป็นความทรงจำครั้งใหม่ของความรักเข้ามาหาคุณ Love Unconditional Love ชาวธาตุไฟ ตอนนี้คุณมีเสน่ห์แรงดึงดูดมากๆเลยนะคะ คุณกำลังได้เจอกับใครที่ เขาตกหลุมรักคุณ ชอบคุณมาก อยากที่จะเรียนรู้ความสัมพันธ์กับคุณ Talking อยากคุยกับคุณ คุณกำลังได้เจอความรักที่เป็น affection and attraction ดึงดูดซึ่งกันและกัน สะท้อนถึงกันและกัน ใครบางคนในที่นี้คุณรอข้อความการติดต่อหรือว่าการพบเจอกับใครบางคนอยู่ด้วย สวยงามมากเลย ใครบางคนที่คุณคิดถึง ชาวธาตุไฟบางท่านคุณได้เจอกับใครบางคนแล้วที่คุณรู้สึกว่า อยากที่จะเรียนรู้รู้จักหรือว่ารู้จักกันแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ จะทำให้คุณ และเขาเหมือนเป็นความโรแมนติกกันอีกครั้ง ความโรแมนติกจะเกิดขึ้น สร้างมิตรภาพความสัมพันธ์ครั้งใหม่ หรือความหรือสร้างความทรงจำครั้งใหม่ในความสัมพันธ์ ให้เป็นความรักที่เป็นนิรันดร์เหมือนกำลังเติบโตไปด้วยกัน เป็นความโรแมนติกของความรัก และก็ใครบางคนจะติดต่อมาหาคุณ โทรหาคุณ ส่งอีเมล พูดคุย ใครบางคนต้องการเรียนรู้รู้จักคุณให้มากขึ้น มากขึ้นไปอีกนะคะ ต้องบอกว่าธาตุไฟคนโสดทุกๆท่านก็จะต้องเปิดหัวใจนะคะ ให้ได้พบเจอสร้างมิตรภาพใหม่ๆในความสัมพันธ์ ก็จะได้เจอใครที่รู้สึกว่าคุยกันถูกคอ หรือว่าคุยกันแล้วรู้สึกมีความถูกชะตาอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลาในความสัมพันธ์ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องรีบร้อน ชาวธาตุไฟมาดูว่า ใครที่คุณกำลังได้เจอ ใครที่คุณกำลังได้เจอคะ ใครที่คุณกำลังที่จะได้เจอในอนาคตอันใกล้นี้ Ten of Pentacles สวยงามมากๆเลย ชาวธาตุไฟ Seven of Swords ใครที่คุณกำลังได้เจอ Ace of Swords ใบแรกก็ Ten of Pentacles ชาวธาตุไฟ คุณกำลังได้เจอใครที่เขามีความเป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆ คุณกำลังได้เจอใครที่มั่งคั่งร่ำรวย หรือได้เจอใครที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือได้เจอใครที่เป็นคู่ชีวิตของคุณจริงๆ เป็นบ้านของคุณจริงๆ เป็นความอบอุ่นของคุณจริงๆ คนคนนี้เป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ เป็น Family Man หรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ success มากๆ มีอสังหา มีหน้าที่การงานการเติบโต มีครอบครัว มี เอ่อ เป็นคนที่อบอุ่น เป็นที่รักของบุคคลรอบข้างนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ มีกลยุทธ์ในการทำธุรกิจ ทำหน้าที่การงาน หรือว่าเป็นคนที่มีความอิสรภาพ ประสบความสำเร็จนะคะ ในทางการเงินแล้วก็การงานของเขา ฉลาด มีเสน่ห์ ดูฉลาดเฉลียว มีไหวพริบปฏิภาณที่ดี และเป็นคนที่ตรงไปตรงมา ใครที่คุณกำลังได้เจอ Two of Cups คุณกำลังได้แบบได้เจอความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆ ชาวธาตุไฟ ได้เจอกับใครที่ทำให้คุณรู้สึกผูกพัน แล้วก็เป็นที่รักของกันและกัน มันเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม เขา เขา เขาจะมาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายไป เขาจะมา support offer เขาจะมาทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณสมบูรณ์แบบ แล้ว แล้วเข้มแข็งแข็งแกร่งมากๆ เป็นคุณกำลังได้เจอความรักที่ long term นะคะ แล้วก็ความรักความแตกต่าง ความรักระยะไกล ใครบางคนกำลังที่จะวางแผนเข้ามาหาคุณ คนคนนี้ตรงไปตรงมา แล้วเป็นความรัก ความรักความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะรู้สึกว่าสัมผัสถึงความ มีพ่อแง่แม่งอ มีความไม่เข้าใจ อย่างที่บอกคนนี้มีความเฉลียวฉลาด ด้วยไลฟ์สไตล์ของการที่เป็นนักคิด นักวางแผน ผู้นำ คนที่ทำธุรกิจ คนที่เป็นผู้สร้าง ผู้เป็นนักพัฒนา นักคิด นักการจัดการอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะดูมีความเป็นคนที่ไม่เหมือนใครมากเลย แล้วก็มีความแตกต่างมากๆ เป็นพลังงานของ Soul Contract เป็นพลังงานของความรักนิรันดร์ เป็นพลังงานของ Twin Flames และใครบางคนต้องการที่จะพิชิตหัวใจของคุณ ใครบางคนต้องการพิชิตหัวใจของคุณไปตลอดกาลจริงๆนะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้คุณกำลังสะท้อนถึงคุณค่าของตัวเองไปสู่ความรักนิรันดร์ครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครบางคนกำลังจะหวนกลับมาด้วย เหมือนมีใครบางคนสนใจในตัวตนของคุณและต้องการที่จะ ที่จะติดต่อกับคุณหรือว่าชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณ ขยับสถานะความสัมพันธ์ The Empress ไม่ต้องกลัวชาวธาตุไฟ คุณกำลังได้พบเจอกับคนรักความรักที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มีคุณค่าในตัวเอง คุณกำลังได้เจอใครที่แตกต่างจากคุณและเหมือนกันกับคุณมาก เคมีที่เข้ากันหรือว่าความความลงตัวในความสัมพันธ์ ความลงตัวความกลมกลืนในความรักความสัมพันธ์ คุณกำลังได้เจอ Divine Masculine Divine Feminine ผู้ที่มีความเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีความเป็นผู้นำมีความอ่อนโยน มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความคิดสร้างสรรค์ และเป็นคนที่อายุต่างจากคุณมากๆ หรือ ว้าว อายุต่างกับคุณมากนะคะ หรือว่าพ่อม่ายแม่ม่าย หรือว่าอายุไล่เลี่ยกัน หรือคนคนนี้แก่กว่าคุณมากเลย Ace of ว้าว Ace of Cups The Chariot แล้วก็ Page of Pentacles ความรักครั้งนี้สะท้อนถึง สะท้อนถึงความรักบริสุทธิ์มากๆ คนคนนี้กำลังเดินทางมาหาคุณ คนคนนี้อยู่ไกลจากคุณ คนคนนี้เป็นความรักลึกซึ้ง เป็นความโรแมนติกของคุณ เหมือนกับว่าใครบางคนต้องการทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนที่พิเศษที่สุด แล้วก็อยากปกป้องคุณ อยาก take care คุณ เขามีความอีโก้ในตัวเอง เขามีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่เขามีความน่ารัก มีความสมบูรณ์แบบในตัวเองมากๆเลย เป็นความรักที่ลึกซึ้งแล้วก็โรแมนติกมากๆ จนคุณรู้สึกว่าไม่เคยได้รู้สึกสัมผัสแบบนี้กับใครมาก่อน เป็น chapter ใหม่ของความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้มีสัญชาตญาณของความเป็นคนที่ดีมากๆ ลงตัวมากๆ คุณกับเขาจะรู้สึกว่าลงตัว ผูกพัน และเขากำลังเดินทางมาหาคุณ เขามี powerful ในตัวตนเขาเอง เขามีพลัง เขาไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆนะ เขามีกลยุทธ์ เขามีกลเม็ดอะไรบางอย่างที่เป็นตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้น สิ่งที่เห็นคือคุณกำลังได้เจอครอบครัวของคุณ คุณกำลังได้เจอบ้านของคุณ บ้านอันอบอุ่น คุณกำลังได้เจอความรักที่แข็งแกร่งมาก เขา เขาคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่ปกป้องคุณแล้วก็ offer support ดูแลคุณได้ทุกอย่างเลยจริงๆ ในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่รู้สึกสัมผัสกับความงดงามได้ ได้ดีมากๆนะคะ ทีนี้มาขอ Romance Angel ชาวธาตุไฟ Retreat คุณกำลังได้แต่งงาน คุณกำลังได้แต่งงาน ชาวธาตุไฟ บางท่านอาจจะแบบว่าถึงเวลาแบบได้แต่งงานแล้ว ได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือรอปรับความเข้าใจ Getting to know each other ถ้าเพิ่งเจอกัน เรียนรู้ไปก่อนนะคะ คุณกำลังได้เจอคู่แท้ของคุณจริงๆ แล้วก็คุณกำลังได้เจอคู่แท้ที่กำลังทำให้คุณได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน Deception ระวังนะคะ ระวังใครที่แบบใส่หน้ากากเข้าหาเรา ถ้าชาวธาตุไฟคุยกับใครอยู่ตอนนี้ อย่าเพิ่งเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขาง่ายๆนะคะ ต้องแบบมาเจอตัวจริงก่อนนะ Keep an open mind เปิดหัวใจ เพราะว่าคุณกำลังได้เจอใครที่แตกต่าง มีเล่ห์เหลี่ยม มีกลยุทธ์กลเม็ดนะคะ ในการที่จะดูใจคุณ ในการที่จะเข้าหาคุณ ในการที่จะแบบพิสูจน์นะคะ ความรักความสัมพันธ์กับคุณ แต่ต้องเป็นคนจริงๆเท่านั้น และเป็นคนดีเท่านั้น แต่ถ้าใครไม่ดีคุณจะรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณของคุณเอง ความรักชาวธาตุไฟ ต้องบอกว่าให้โอกาส partner หุ้นส่วนคุณอีกครั้ง คนนี้เป็นคู่ชีวิตและหุ้นส่วนของคุณค่ะ แล้วก็เป็นคนที่คุณดึงดูดมา เป็นความรักที่ปลอดภัยนะคะ ที่คุณจะได้เจอ อาจจะได้เดทกับใครบางคนนะคะ ชาวธาตุไฟ แล้วก็ถ้าได้เดทกันต้องแบบคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ เหมือนคุณจะได้เจอใครที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามีความสุขและเบาสบาย The one could be the one คุณได้เจอแล้วกับใครบางคนที่เป็น partner ของคุณนะคะ นั่นบางท่านได้เจอกับใครบางคนแล้ว อาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะอยู่แยกกันนะคะ ทีนี้มาดูอนาคตความรักชาวธาตุไฟ อนาคตอันใกล้นี้ความรักชาวธาตุไฟ The Sun Open your heart เปิดหัวใจของคุณ คุณกำลังได้เจอความรักครั้งใหม่ คุณกำลังได้เจอใครที่แตกต่างจากคุณแน่นอน อาจจะเป็นต่างชาติทางไกล อาจจะอายุที่ต่างกันนะคะ The Sun Open Heart เปิดหัวใจของคุณ คนคนนี้เป็น Soul Contract ของคุณ เป็น Twin Flames ของคุณ เพราะนี่คือสัญญาณของนกฮูก Spiritual Message ที่ส่งมาหาคุณ และ Luck คุณกำลังโชคดีกับคนรักคู่รัก เพราะว่าใบแรกก็คือ Ten of Pentacles เลย ได้เจอคู่ชีวิตที่มีรากฐานที่มั่นคงและแข็งแกร่งมาก ได้เจอคู่ชีวิตที่เขามั่นคงแข็งแกร่งทั้ง ทั้งทุกอย่างเลยนะคะ เขาเป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นคนที่มีความเชื่อถือในวงสังคมในหน้าที่การงาน เป็นคนที่ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรพัง พังความแข็งแกร่ง พังความซื่อสัตย์ของเขาคนนี้ได้ เขาเป็นบ้านของคุณ เขาเป็นครอบครัวของคุณ เขาจะทำให้คุณโชคดี คุณกำลังโชคดีในความรัก ชาวธาตุไฟ วันนี้สวัสดีค่ะ